สวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะน้องขออนุญาตฝากช่องทางในการติดต่อเช่าบูชาพระนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจพระองค์ไหนสามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ 0614900116 ได้เลยค่ะพี่ๆเบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้เลยค่ะพี่ๆค่ะหากมีองค์ไหนที่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่ถูกใจอยากจะปิดพระจากร้านน้องไปก็สายด่วนสายตรงหากันได้เลยนะคะ น้องจะเน้นย้ำนะคะ แจ้งพี่ๆในทุกคลิปทุก EP ว่าพระน้องนี่เป็นพระบ้านพระเหมาเนาะพระเช่าเหมาร่วม ได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์นะคะ ต่างที่มาต่างวาระกัน อยากให้พี่ๆทุกท่านเลือกชมให้ชอบดูให้ใช่ ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากทางร้านไปนะ น้องนำมาเปิดในราคาแบ่งปันนี้ บางองค์อาจจะทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ แต่สิ่งที่พี่จะได้จากน้องไปแน่นอนคือ1ราคาที่คุยง่ายเป็นกันเองค่ะพี่ๆค่ะ ทางร้านเรานะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือพี่นะคะ สามารถจ่ายเงินกับบุรุษไปรษณีย์และรับพัสดุไปได้เลยค่ะพี่ๆรายการแรกไม่รอช้านะคะ น้องเปิดให้เลยค่ะ เป็นพระลีลานะคะพี่ค่ะ เป็นพระลีลาเนื้อชินนะคะพี่ได้มาเป็นพระลีลาเนื้อชินสวยๆค่ะพี่ค่ะ เดิมๆแบบนี้นะคะเลี่ยมเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราชมผิวพรรณนะคะ ผิวเหรียญนะคะ เนื้อก็ประมาณนี้เลยค่ะพี่ค่ะ เนื้อเก่าเดิมประมาณนี้เลยนะคะ ใครเข้ามารับชมกันครั้งแรกนะคะ ว่างเว้นเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ เข้ามารับชมรับฟังกันครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะคะพี่ๆค่ะ น้องจะลงคลิปในทุกๆวันนะคะพี่ๆจะเป็นช่วงเช้าของทุกๆวันนะ พี่ๆเข้ามารับชมกันแล้วน้องฝากกดติดตามช่องน้องไว้ด้วยนะคะ ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่เราทักทายกันทุกวันค่ะพี่ รายการนี้เนาะเนี่ยส่องให้ดูวนๆหลายรอบแล้วนะพี่ๆนะ ผิวสวยหน้าสวยนะพี่นะคะ เหรียญนี้นะคะ รายการนี้ขออยู่ที่600 บาทค่ะพี่ค่ะ600 บาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการที่2ค่ะพี่รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ พระปิดตาองค์ใหญ่ๆพิมพ์จัมโบ้แบบนี้หลวงปู่โตะนะคะพี่ๆค่ะ พี่ดูผิวพรรณต่างๆนะคะ ดูเนื้อต่างๆค่ะพี่ค่ะดูโดยรวมนะคะส่องกันให้เห็นชัดๆช้าๆประมาณนี้เลยนะ นี่ด้านหลังก็มีอักขระมีรอยยันต์นะคะ มีข้อความหลวงปู่โตค่ะพี่ เส้นลึกๆคมๆแบบนี้นะคะสำหรับรายการนี้ใครชอบใครใช่จัดไปเลยค่ะพี่ขาขอราคาที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทนะคะ ปลายทางหรือพร้อมโอนเราแจ้งกันได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินค่ะพี่องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะน่า วัดบางคลานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะเก่าๆเดิมๆค่ะพี่ค่ะ เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ผิวเก่าจัดค่ะพี่เนื้อเก่าจัดเก่าจริงนะคะพี่ๆค่ะผิวพรรณเนาะรูปพรรณสันฐานผิวพรรณต่างๆเก่าๆค่ะพี่ รอยกัดกร่อนแบบนี้เลยเนาะ ใต้ฐานนะคะ รอยตัดช่อนะคะ ผิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับองค์นี้รายการนี้นะคะ ขอที่600บาทนะ ใครชอบใครใช่ถูกใจอยากจะปิดไปก็รีบทักรีบโทรหากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ พี่ไปกันแบบ เร็วๆไม่รอช้าเนาะเป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่ทวดค่ะพี่ขาได้เหรียญหลวงปู่ทวดมาเม็ดหูเม็ดตาท่านชัดๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ ด้านหลังมีเป็น รุ่นสกนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสกองค์นี้รายการนี้เนาะ เปิดให้พี่ๆในราคาแบ่งปันเลยนะคะสำหรับรายการนี้นะพี่ๆจัดกันไปที่600บาทค่ะพี่ค่ะ600บาทเท่านั้นพอนะคะ ใครชอบใครถูกใจก็ ทักหรือโทรหาน้องได้เลยนะคะ น้องจะทิ้ง เบอร์โทรในการติดต่อเช่าบูชาพระไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะพี่ๆค่ะ และลำดับต่อไปค่ะพี่รายการนี้เนาะเป็น เขาเรียกอะไรนะ พระสมเด็จค่ะพี่ค่ะแหม พระสมเด็จนะคะ ได้ไปพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆพระสมเด็จเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการนี้ สมเด็จเกศชโยนะคะ7ชั้นสวยๆเลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะ พี่ดูผิวพรรณดูความเก่าความเดิมความสวยความเดิมนะคะ เนื้อหามวลสารรอบองค์ค่ะพี่ขา เก่าจัดเก่าจริงค่ะพี่ขาเนื้อเดิมๆธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะพี่ขาองค์นี้สวยตรงปกนะคะ เนื้อหามวลสารรอบรูปรอบองค์ก็เห็นกันประมาณนี้นะคะ เก่ายันกรอบค่ะพี่สำหรับรายการนี้เนาะ น้องแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ขออยู่ที่ องค์นี้ขอ800บาทละกันพี่ๆ800บาทนะคะ หากพี่ๆชอบหรือถูกใจนะคะ สามารถปิดไปเลยนะ เปิดให้ในราคาแบ่งปันขอที่800บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญนะคะพี่ขา เป็นเหรียญรูปเหมือน หลวงพ่ออะไรสักอย่างนะพี่จำชื่อไม่ได้เนาะเดี๋ยวส่องให้ดูกันชัดๆดีกว่า นี่ ผิวพรรณเก่าๆเดิมๆประมาณนี้เลยค่ะพี่ค่ะผิวพรรณเก่าๆเดิมๆประมาณนี้เลย ด้านหน้าด้านหลังต่างๆนะพี่นะ เห็นกันชัดๆช้าๆช้าๆชัดๆประมาณนี้นะคะรายการนี้น้องขอแบ่งปันให้กับพี่ที่ ขอ600 บาทค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทนะไปพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยค่ะพี่ๆได้ไปแบบนี้เลยเนาะ ลำดับต่อไปรายการนี้ค่ะพี่ค่ะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆ พระสมเด็จรายการนี้เนาะของหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆรายการนี้นะ พี่ดูผิวพรรณความเก่าความเดิมเนาะเนื้อหาสวยๆธรรมชาติเลยนะพี่ๆนะเนื้อเก่าเก่าเดิมๆผิวพรรณแบบจัดๆเลยเนาะ รายการนี้ค่ะพี่น้องเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะคะขออยู่ที่600 บาทค่ะพี่ค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะหากพี่ๆดูแล้วถูกอกถูกใจนะคะก็โทรหาน้องได้เลยนะแก้วตาพระเครื่องนะคะ พี่ๆท่านใดโทรมาแล้วน้องไม่ได้รับสายนะคะน้องก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะยังไงจะรีบติดต่อกลับไปทันทีเนาะน้องทำงานประจำด้วยนะคะพี่ๆอาจจะรับสายช้าไปบ้างนะคะ ถ้าว่างแล้วนะคะจะรีบติดต่อกลับไปทันทีนะคะพี่ขาอาจจะเป็นช่วงเที่ยงๆเนาะ แต่ถ้า โทรมาช่วงบ่ายอาจจะติดต่อกลับไปช่วงแบบ เลิกงานอะไรนะประมาณนี้นะพี่ๆนะติดต่อตามคิวตามเบอร์กันเลยนะคะ รายการนี้น้องขอ600 บาทค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทนะคะ ลำดับต่อไปเป็นเหรียญค่ะพี่ขาเหรียญเนื้อ ทองเหลืองนะคะหลวงปู่ดู่ค่ะพี่ขา พระพรหมปัญโยวงเล็บดู่นะคะพี่ๆเนื้อหามวลสารรอบรูปรอบองค์ค่ะพี่ผิวนี่เก่าเก่าเลยอะนะ โดยรวมนะคะผิวเหรียญคือเก่าๆกับเดิมๆค่ะพี่เดิมๆเลยเลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยนะคะ อักขระลายยันต์นะคะ ชัดเจนค่ะพี่เห็นการคมจัดชัดเจนแบบนี้นะคะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะน้องแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะขออยู่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปค่ะพี่ค่ะรายการนี้เป็นเขาเรียกว่า รูปหล่อลอยองค์นะคะ หลวงพ่อโสธรค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อโสธรเนาะด้านหลังเป็น20เป็นตากรมตำรวจนะคะพี่ค่ะ80 ปีกรมตำรวจเนาะ นี่เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อโสธรนะคะหลังเป็นโค้ด80 ปีกรมตำรวจนะคะ สวยเดิมนะคะ ผิวพรรณดูธรรมชาตินะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ น้องจะส่องให้เห็นใต้ฐานก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการเลี่ยมกันน้ำมานะพี่นะ ก็จะดูส่องยากนิดนึง ใต้ฐานมีโค้ด อยู่นะพี่เนี่ย เห็นไม่ ส่องยากอะพี่ ใต้ฐานมีโค้ดอยู่นะคะ แต่น้องไม่รู้จะส่องยังไงให้เห็นกันเนาะ รูปหล่อลอยองค์นะคะ หลวงพ่อโสธรองค์นี้รายการนี้ขอที่600บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ600บาทนะคะ รายการต่อไปจะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อกวยค่ะพี่ เหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อกวยนะคะ สวยๆคมๆหน้าพระเนาะ ริ้วจีวรสวยๆนะคะ หลวงพ่อกวยรายการนี้นะ ด้านหลังอักขระเส้นสายลายยันต์ก็สวยจัดชัดเจนค่ะพี่ขาสวยจัดชัดเจนเลย สำหรับรายการนี้น้องแบ่งปันให้พี่ๆที่600บาทเช่นกันค่ะพี่ขาเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้เอาไปที่600บาทค่ะพี่ๆลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เปิดต่อด้วยมีดค่ะพี่ขาองค์นี้น่าจะเป็นมีดเก่าๆเดิมๆไม่ทราบที่นะพี่ ได้มาเก่าๆเดิมๆนะคะ ไปพร้อมฝักแบบนี้ เนื้อผิวฝักสวยๆนะพี่ขาดำต่างๆเห็นกันสวยคมนะคะ ถอดฝักได้นะคะพี่เห็นอักขระเห็นรอยยันประมาณนี้เลยนะคะด้ามนี้ขอ800บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา800บาทเนาะฟังไม่ผิดค่ะพี่จัดกันไปที่800บาทนะคะ เผื่อใครชอบใครถูกใจอยากเช่าบูชาไปเนาะ ลำดับต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะหลวงปู่ทวดค่ะพี่ รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดเนาะ ใต้ฐานมีโค้ดนะคะ รายการนี้เก่าๆนะคะผิวสวยๆค่ะพี่ เนื้อสวยผิวสวยนะคะเม็ดหูเม็ดตาท่านคมจัดชัดเจนแบบนี้กีบบัวฐานบัว2ชั้นนะคะรายการนี้ขอที่600บาทเช่นกันค่ะพี่คะ600บาทเช่นกันนะน้องเน้นย้ำแจ้งในทุกคลิปทุก EP ตลอดนะคะพี่ๆว่า วัตถุมงคลนะคะได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์ต่างที่มาต่างวาระนะคะเลือกดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ละเอียดก่อนจะตัดสินใจกันไปนะคะ เครื่องรางต่างๆนะคะวัตถุมงคลต่างๆขึ้นอยู่ที่ความชอบความศรัทธาด้วยเนาะใครชอบองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนนะคะเกจิคณาจารย์ท่านใดก็เช่าบูชากันไปได้เลยค่ะพี่คะ น้องนำมาเปิดในราคาแบ่งปันส่องให้พี่ๆเห็นกันทุกด้านทุกมุมเนาะพี่ๆดูแล้วตัดสินใจว่าชอบว่าใช่ก็ปิดไปนะคะ หากพี่ท่านใดดูแล้วยังไม่ชอบไม่ใช่กดติดตามกันไว้ได้ค่ะพี่ๆค่ะ เรายังมีคลิปอื่น EP อื่นนะคะ เราลงคลิปทุกวันค่ะพี่ วันนี้ไม่ถูกใจวันหน้ายังมีให้รับชมอยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับองค์นี้เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆค่ะ เม็ดหูเม็ดตาหลวงปู่ชัดเจนแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆค่ะพี่ผิวเป็นแบบจิบๆกุกๆขระๆแบบนี้เลย เป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะ ใต้ฐานมีอุดนะคะพี่ขาแล้วเปียกทองซ้ำเนาะสำหรับรอยองค์นะคะรอยองค์องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทค่ะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขา รอยองค์หลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ชมเม็ดหูเม็ดตานะคะ สวยคมเก่าเดิมค่ะพี่ขอบตัดด้านข้างต่างๆนะคะ ผิวเก่าๆเดิมๆเนาะองค์นี้ใต้ฐานมีรอยจานสวยๆแบบนี้พี่ๆรับไปที่600 บาทค่ะพี่ขาขอ600 บาทละกันนะให้กันในราคาแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆรายการต่อไปเป็น สิงห์ค่ะพี่ค่ะเป็นสิงห์เลี่ยมเปิดแบบนี้นะคะเนื้อชินเก่าค่ะพี่ เนื้อชินเก่าเลยนะรายการนี้เนาะได้ไปเป็นเครื่องรางเก่าๆค่ะพี่ค่ะ นี่เผื่อใครอยากจะใช้เนาะอยากจะเช่าบูชาไปเก็บไปใช้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ รายการนี้นะคะน้องแบ่งปันให้พี่ๆเลย นะคะ สำหรับสิ่งองค์นี้นะคะเนื้อชินเก่าๆแบบนี้น่าจะประมาณ2ขวัญนะพี่นะมอง จากสภาพกร่อนๆที่เห็นอยู่ก็ประมาณ2ขวัญเนาะไม่แน่ใจเป็นของ หลวงพ่อใดนะคะเก่าๆเดิมๆไม่ทราบที่เนาะรายการนี้เอาไปที่600 บาทค่ะพี่ค่ะ600นะ องค์นี้นะคะเป็นปิดตาเนื้อชินเก่านะคะเนื้อชินเงินเก่าเขาตั้งนะคะพี่ปิดตาเนื้อชินเงินเก่าเขาตั้งหลังยันนะคะพี่ค่ะ ชินเงินเก่าเขาตั้งหลังยันนะผิวเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ สำหรับองค์นี้รายการนี้นะคะ ขออนุญาตแบ่งปันละกัน ขอในราคาแบ่งปันที่600 บาทค่ะพี่ค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปเป็นพระมเหสวนหัวกลับค่ะพี่ค่ะ หล่อพระมเหสวนหัวกลับแบบนี้เนาะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยรายการนี้เนาะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะ สวยเก่าสวยเดิมสวยจัดค่ะพี่ผิวต่างๆเนาะเส้นสายคมกริบค่ะพี่ค่ะเส้นสายคมกริบรายการนี้น้องขออนุญาตแบ่งปันละกันนะคะ จัดกันไปในราคาเพียง600 บาทค่ะพี่ค่ะ600 บาทพอนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เปิดต่อด้วยเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อน้อยหน้าเสือค่ะพี่ หลวงพ่อน้อยหน้าเสือนะคะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆดูผิวเก่าผิวเดิมจัดเลยนะ ด้านหลังก็จะมีอักขระแบบนี้ค่ะพี่คะเห็นกันคมจัดชัดเจนนะคะอักขระชัดๆแบบนี้เลยหลวงพ่อน้อยองค์นี้รายการนี้นะคะน้องแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะขออยู่ที่รายการละ600 บาทค่ะพี่คะ องค์นี้ขอที่600 บาทนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อคูณนะคะหน้าพระสวยคมจัดชัดเจนแบบนี้โค้ดชัดๆค่ะพี่คูณชัดๆเลยเนาะ วัดบ้านไร่นะคะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่5 ธันวาคม 36นะคะเก่าเดิมเลยอะพี่รายการนี้เนาะ ขอแบ่งปันละกันเผื่อใครชอบใครใช่ใครอยากเช่าบูชาไปเก็บสะสมนะคะ รายการนี้พี่ๆรับไปที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทเนาะ วัตถุมงคลต่างๆเครื่องรางต่างๆต้องดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่นะบางคนโทรมาถามน้องว่าใช่ไม่ใช่องค์นี้มาจากที่ไหนยังไงน้องต้อง กราบขออภัยจริงๆค่ะพี่บางองค์ตอบไม่ได้เลยเนาะ น้องถึงจะพยายามส่องให้พี่เห็นกันช้าๆชัดๆนะคะ องค์นี้รายการนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญรูปเหมือนนะของหลวงพ่อทบค่ะพี่เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทบนะคะเม็ดหูเม็ดตาท่านชัดๆอักขระเส้นสายรายยันต์ต่างๆเห็นกันชัดเจนนะคะ ออกวัดพระพุทธบาทชนแดนค่ะพี่ ขอบตัดด้านข้างส่องกันไปเลยนะคะเห็นกันชัดๆช้าๆช้าๆชัดๆแบบนี้นะจะได้ตัดสินใจในการเช่าบูชากันไปได้ง่ายขึ้นนะคะพี่ๆค่ะดูให้ชอบกันไปเลยนะสำหรับรายการนี้นะคะ <coughs> น้องแบ่งปันให้กับพี่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อดำค่ะพี่ หลวงพ่อดำวัดตาลนะคะหน้าตาประมาณนี้เลย2459นะคะพี่ขา2459เนาะเหรียญหลวงพ่อดำเก่าๆสวยๆนะคะด้านหลังมีอักขระแบบนี้ค่ะพี่ด้านหลังเป็นอักขระเนาะผิวเก่าผิวเดิมเลยผิวเหรียญดูธรรมชาติสวยเดิมแบบนี้นะคะ เหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญนี้รายการนี้หลวงพ่อดำนะน้องแบ่งปันให้พี่ที่600บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600บาทนะคะ รายการต่อไปจะเป็นพ่อท่านเขียวค่ะพี่พระโซนทางจังหวัดทางใต้เลยนะพ่อท่านเขียวนะคะ ได้มา1เหรียญสวยๆค่ะพี่เม็ดหูเม็ดตาท่านคมเหมือนเดิมนะคะริ้วจีวรชัดๆนะคะพี่ๆค่ะริ้วจีวรชัดๆเม็ดหูเม็ดตาชัดๆออกวัดหลงมน2513ค่ะ พี่ดูความเก่าความเดิมขอบตัดด้านข้างเหรียญสวยๆเดิมๆจัดเลยนะคะสำหรับรายการนี้เนาะ พระร้านเรานะคะสวยตรงปกทุกองค์แน่นอนนะคะตรงปกถูกอกถูกใจนะคะส่งเร็วส่งไวสะดวกรวดเร็วทันใจพี่ๆนะคะรายการนี้พี่ๆรับไปที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญค่ะพี่เหรียญพระ มุจรินทโมรีนะคะหลวงพ่อดำค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะคะครบรอบ80ปีนะคะ2516ค่ะพี่ขา เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อดำนะคะด้านหลังก็จะเป็น อักขระเป็น รายยันแบบนี้นะคะวัดมุจรินทวาปีวิหารนะคะจังหวัดปัตตานีค่ะพี่ โซนใต้เลยเนาะขอบตัดด้านข้างเหรียญค่ะพี่ค่ะผิวจิบๆแตกๆแบบนี้เลยเหรียญเนาะด้านข้างเก่าๆสวยๆค่ะพี่เหรียญนี้รายการนี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆที่600บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะ600บาทเนาะ ลำดับต่อไปเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อสอนค่ะพี่ องค์นี้นะคะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อสอนสวยๆค่ะพี่เม็ดหูเม็ดตาของหลวงพ่อชัดเจนแบบนี้เลยนะคะผิวเก่าๆค่ะพี่ผิวเก่าๆเนื้อแบบ เนื้อทรายเก่าๆเลยนะคะสำหรับรายการนี้เนาะ น้องแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะคะรุ่นนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อสอนนะคะเพิ่มบารมีมหามงคลอุดมทรัพย์นะคะรุ่นแรกของหลวงพ่อสอนค่ะพี่ขา แล้วสวยเก่าสวยเดิมเส้นสายคมชัดแบบนี้ค่ะพี่แหม ได้ไปองค์นี้จัดเลยค่ะพี่ขออยู่ที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทเนาะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็น เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดนะคะผิวเก่าๆสวยๆค่ะพี่ขาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ผิวเหรียญสวยๆเก่าๆเลยอะพี่ๆเหรียญนี้เนาะ แหมเก่าจัดเก่าจริงค่ะพี่ค่ะได้ไปนี่คือไม่ผิดหวังนะคะตรงปกทุกองค์แน่นอนเลยทางร้านการันตีว่าส่งจริงส่งเร็วสะดวกรวดเร็วทันใจนะคะ ดูองค์ไหนชอบแล้วใช่ก็ถูกใจจัดกันไปได้นะคะพี่ค่ะรายการนี้ขอที่600บาทเหมือนกันค่ะพี่600บาทนะคะลำดับต่อไปเป็นพระเนื้อดินค่ะพี่ พระเนื้อดินเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ดูดินแหมเห็นไหม เนื้อดินเก่าๆเดิมๆเลยอะพี่ ชุบรักก่อนๆมีรอยจานชัดๆแบบนี้เลยนะ ได้ไปจานลึกๆเลยนะคะได้เป็นจานเส้นจานชัดๆแบบนี้เนาะ เป็นพระเนื้อดินเก่าๆสวยๆรายการนี้ขอที่600บาทเหมือนกันค่ะพี่ค่ะ600บาทเหมือนกันนะคะ ลำดับต่อไปเป็นพระปิดตาพิมพ์แข้งหมอนค่ะพี่ พระปิดตาพิมพ์แข้งหมอนนะคะเดิมๆค่ะพี่ค่ะพระเดิมๆเนาะชุบรักก่อนๆแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าจัดเก่าจริงเลยรายการนี้เนาะขออนุญาตแบ่งปันละกันนะคะพี่ๆค่ะเราขออนุญาตแบ่งปันในราคาเพียง600บาทค่ะพี่600บาทเท่านั้นพอนะ ลำดับต่อไปเป็นพระปิดตานะคะรอยองค์พระปิดตาหลังยันแบบนี้เลยนะ องค์เล็กๆหลังยันนะคะพี่ขาเนื้อชินเงินนะคะพี่เนื้อชินเงินเนาะ ชินเงินเก่าๆเลยนะรายการนี้ น้องแบ่งปันให้กับพี่อยู่ที่600บาทเท่านั้นค่ะพี่600บาทนะคะ สะดวกรับแบบไหนปลายทางหรือพร้อมโอนเราแจ้งกันได้เลยนะคะ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะ จะมีค่าจัดส่งอยู่50บาทนะใครไม่สะดวกโอนแจ้งเก็บปลายทางได้เลยนะคะใครสะดวกโอนก็จัดส่งฟรีกันไปเลยค่ะพี่ๆฟรีค่าจัดส่งกันเลยนะคะสำหรับองค์นี้พระปิดตาองค์เล็กๆแบบนี้นะคะหลังยันแบบนี้เลยรายการนี้นะคะพี่ดูเก่าดูเดิมเนาะขออยู่ที่600บาทนะคะพี่ค่ะดูผิวเก่าๆเก่าจัดเลยนะองค์นี้ไปเลี่ยมให้ลูกให้หลานได้คล้องคอก็คือเหมาะเลยนะพี่นะสำหรับองค์นี้รายการนี้เอาไปที่600บาทค่ะพี่ ลำดับต่อไปเป็นพระปิดตาจิ๋วๆเนาะ รุ่นนี้มีกริ่งนะคะพี่ขาไปกันพร้อมกริ่งเลยมีกริ่งในตัวแบบนี้นะพี่ๆดูความเก่าเนาะหน้าหลังเห็นกันชัดๆแบบนี้เดี๋ยวน้องเขย่ากริ่งให้ฟังนะคะ เห็นไหมพระปิดตาจิ๋วๆกริ่งดังๆแบบนี้นะคะรายการนี้เอาไป600บาทเช่นกันค่ะพี่คะ600บาทเช่นกันนะคะลำดับต่อไปเปิดต่อด้วยพระสมเด็จ สมเด็จ100ปีนะคะ รายการนี้นะคะสมเด็จ100ปี ของสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะสมเด็จหลวงพ่อโตพรหมรังสีนะคะ เนื้อหามวลสารโดยรวมประมาณนี้เลยค่ะพี่ค่ะด้านหลังมีปั๊มตายางด้วยเนาะสำหรับรายการนี้พี่ๆรับไปที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ เปิดแบ่งปันให้เลยนะคะปั๊มตายางชัดๆผิวสวยๆแห้งๆแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ รายการนี้นะคะน้องขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ600 บาทนะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ค่ะลำดับต่อไปรายการต่อไปเป็นตะกรุดค่ะพี่ ได้มาหลายดอกเลยรายการนี้เราแบ่งปันกันหลายดอกเลยนะคะ ปลายบานๆแบบนี้นะ พุทธคุณก็อย่างที่เราทราบกันดีนะพี่นะ นี่ ส่วนมากนิยมคล้องกันเหมือนกันนะพี่นะ ก็ ติดตัวไว้นะพี่บางคนก็มีความเชื่อเนาะว่าฟันแทงไม่เข้าต่างๆนานาเนาะ ขึ้นอยู่ที่ความเชื่อขึ้นอยู่ที่ความสนใจด้วยนะคะพี่ๆใครชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนเกจิคณาจารย์ท่านใดนะคะเครื่องรางชิ้นไหนวัตถุมงคลชิ้นไหนก็สามารถทักหรือโทรมาปิดได้เลยนะคะตะกรุดดอกนี้สวยๆเก่าๆนะน้องไม่ทราบที่เหมือนกันว่าเป็นของอาจารย์ท่านใดนะคะเดิมๆแบบนี้ขออยู่ที่600 บาทค่ะพี่คะได้มาเป็น2ดอก2ดอกคู่กันเนื้อเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆแต่ความยาวไม่เท่ากันเนาะองค์นี้ก็จะเป็นแผ่นทองแดงด้านในนะคะตีปลายบานมาแบบนี้เลยค่ะพี่คะ ด้านนอกชุบรักนะคะเป็น ลงรักถักเชือกมาแบบนี้นะคะรายการนี้เนาะสวยเหมือนกันค่ะพี่แต่ขนาดไม่เท่ากันเนาะเนี่ยประมาณนี้เลยรายการนี้แบ่งให้600 บาทเหมือนกันนะพี่นะ ลำดับต่อไปเป็นตะกรุดนะคะเนื้อแผ่น ทองแดงนะคะต่อโค้ดหลวงพ่อเงินรอยจานชัดๆแบบนี้ค่ะพี่ๆตะกรุดหลวงพ่อเงินนะคะ ดอกนี้น้องขอ600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600 บาทนะคะ ตอกมาชัดๆเลยนะคะได้ไปแบบสวยๆเดิมๆเลยนะ600 บาทค่ะพี่ขา ลำดับต่อไปองค์นี้ก็คือโอ้โหค่อนข้างมีน้ำหนักเลยพี่ถักเชือกเรียบร้อยเนาะถักเชือกเรียบร้อยเลยตะกรุดนะคะด้านในจะเป็นแบบคล้ายๆเนื้อทองแดงทองแดงทองเหลืองอะไรประมาณนี้ค่ะพี่แผ่นหนาๆม้วนนะคะ นี่ เดิมจัดเลยนะพี่นะตะกรุดเก่าๆตะกรุดบ้านๆนะคะสำหรับรายการนี้น้องแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเช่นกันนะคะพี่ขา600 บาทนะคะ ลำดับต่อไปเป็นตะกรุดดอกเก่าค่ะพี่อยู่ในกรอบเนาะปิดตะกรุดดอกไหนแจ้งลักษณะให้ถูกต้องชัดเจนนะคะ จะได้ไม่ส่งผิดดอกนะ เพราะ EP นี้น้องเปิดตะกรุดหลายดอกเลยค่ะพี่ค่ะดอกนี้จะอยู่ในกรอบเนาะสวยๆเก่าๆค่ะพี่แม่ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เอาไปที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่600 บาทนะ ลำดับต่อไปค่ะพี่เป็นมีดนะ น่าจะเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาน่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยเนาะเก่าๆสวยๆค่ะพี่ฝักสวยๆนะ ดำสวยๆเก่าๆเลยอะพี่รายการนี้เนาะรอยจานท่านแน่นจัดเลยนะเต็มฝักเต็มด้ามนะคะ ถอดฝักได้นะคะพี่ขาถอดฝักได้นะประมาณนี้เลย รายการนี้เนาะเห็นกันประมาณนี้นะคะมีเล่มนี้ขอ800บาทเช่นกันค่ะพี่ขา800บาทนะคะ ใครรับ2เล่มคู่กันส่งฟรีไปเลยค่ะพี่จัดส่งนะคะฟรีค่าจัดส่งไปเลยค่ะพี่คะ สำหรับวันนี้ EP นี้น้องหยิบพาพี่รับชมกันครบทุกรูปทุกองค์แล้วเนาะหากมีองค์ไหนที่ชอบหรือใช่ถูกใจนะคะก็ทักหรือโทรมาสอบถามพูดคุยปิดพระกันที่เบอร์โทร 0614900116 ได้เลยนะคะเบอร์โทรนี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะพี่ขาหากดูองค์ไหนชอบองค์ไหนใช่ก็จัดกันไปนะคะองค์ไหนดูรูปไม่ชัดขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกรูปทุกองค์ค่ะพี่เข้ามารับชมกันถึงณตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ